กูยิ้ม
อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
กูถ่ายแล้ว
อ่ะอยากถ่ายดิ
ต่างคนต่างถ่าย
ถ่ายมาดิ
ถ่ายมึงก็ถ่ายมาสิ
อ่ะที่นี่ถ่ายผมได้
มึงก็ถ่ายมาที่กูยิ้มแล้วเนี่ย
เออถ่ายแล้ว
ต่างคนต่างถ่ายจบ
ไม่มีปัญหา
อ่ะเจ๊ถ่ายเขาดิ
เขาเรียกอ้าวกูก็คิดอย่างเดียวว่าอันนี้มันเด็กคุย
เด็กของคุยอะไรอ่ะ
เด็กแค่หี
เขาไม่ได้ทำอะไรเดือดร้อนให้เจ๊
ผม ทำอะไรผมทำอะไรเจ๊
มึงยังถ่ายได้ที่แรกอะกูยังบอกมึงจะถ่ายเพื่ออะไรวิดีโอถ่ายเพื่ออะไรใครจะมาล่อมึงอะ
อ้าว
ไม่ใช
กูถามจริงใครจะมาล่อมึง
่
แล้วเจ๊เมื่อกี้มาถ่ายผมเพราะอะไรอ่ะ
กูถามว่ากูถ่ายมึงได้ไหม
ก็ได้เจ๊ก็ถ่ายเลย
ก็ต่างคนต่างถ่าย
ก็ได้ครับเพื่อนบอกไทยได้บอกก็ได้แค่
มึงกล้าป่ะมึงกล้ากูไหมกูเด็กบางพระมึงกล้า
ก็ไม่ให้ถ่ายไง
กูเด็กบางพระมึงกล้ากูไหม
เอ้ยเจ๊
ก็ผมไม่ให้ถ่ายไง
เจ๊หมวยเอ้ยอย่าไปเรื่องเวลาก็เลยพี่เออ
พอพอถ่ายหน้ามันแค่นั้นพอ
ขอร้อง
เออถ่ายเอาถ่าย
เออเอา
แค่นั้นจบ
เออ
ไม่ให้ถ่ายอ่ะไม่ให้ถ่ายอ่ะ
เอ้า
ดำ
ก็ไม่ให้ถ่ายไง
ไอ้ดำ
ให้เขา
ก็ไม่ให้ถ่าย
เอ้า
ปิดคลิป
แค่นั้นก็จบ
ไม่ให้ถ่าย
ใจเย็น
กูอะแค่เด็กบางพระกูมี
พอก่อน พอครับ
ก็ไม่ให้ถ่าย
เหี้ยอะไร
พอก่อน
กูแค่ถ่ายเฉย
ดำ
ก็ไม่ให้ถ่าย
ดำ
มี
กูแค่
ดำ
เรื่องมึงกูจะมากิน
เด็กบางพระ
ไอ้ขอได้บอน้องไอ้ขอ
กับมึง ใจกู
กูแค่
ได้บอใ
จะมากิน
เด็กบางพระกูไม่มี
ห้เขา
กับมึง
ก็ไม่ให้ถ่าย
กูแค่เด็กบาง
เข้าใจมันที่ได้จบ
แต่มึงจะ
พระ
มันที่ได้จบ
ไปต้อนใจมึง
กูไม่
ไอ้
จะไป
ได้จาก
หัวว่าต้นหลับมา
ต้อนรับ
จังหวัด
แล้วจะถ่ายเพื่ออะไร
อ่ะกูก็เผื่อไอ้ดูทำไมอ่ะ
ก็พอแล้วก็ต่างคน
ดำ
ก็ไม่ถ่ายไม่ให้
ต่างถ่าย
แค่ถ่ายดูอ่ะ
ถ่ายอ่ะ
เอาไม่
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมึงเก่งหรือเปล่าวะ
ดำ ขอละให้เขาถ่ายไป
อ้าวอะไรล่ะผมมีปัญหาอะไรล่ะ
กูถามจริงมึงเก่งป่ะ
โอ้เขาไม่
อ๋อมึงเก่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดมามึงเก่งตรงนี้ใช่ไหม
พี่ขอ ดำ
แล้วถ้าเพราะอะไรถึงมาถ่ายผม
อ้าวกูอยากถ่ายกูถามจริงกูอยากถ่ายเป็นอะไรอ่ะ
ต่างคนต่างถ่ายจบ
เออต่างคนต่างถ่ายก็จบ
อ้าว
มันจะไม่เสียเปรียบกัน
แล้วดำ
แต่ผมไม่ให้ถ่ายไง
มึงก็ถ่าย เอามึงก็ถ่ายกูไว้สิ
ไม่หมวย
อ่ะ ก็เจ๊บอกให้ผมถ่ายได้แต่ผมไม่ให้ถ่ายไง
ไม่ ไม่ต้องไป มึงเป็นคุยอะไร
พี่ต้อง
อ้าว แล้วมันเป็นอะไร
ถึงไม่ให้ถ่าย
ใจเย็นๆ
ก็ผมไม่ให้ถ่ายอ่ะ
ถ่ายคนอื่นเขาได้
อ้าวมันเป็นควยอะไรล่ะ
กูก็อยากถ่ายมึงมั่งอ่ะ
ฮะ
พี่ต่อ
กูก็อยากถ่ายมึงมั่งไง
ผมขอเลยพี่
เป็นควยอะไรพี่
รถรุ่น
มึงเป็นคุยอะไร
ต่อผมขอแล้วพี่นะ
เออนั่นแหละ
ใจเย็
มึงเป็นคุยอะไร
น
มวยก็จะไปด่า
เออ
กูอยากจะให้รู้จริง
มึงอยากเจอกูไหม มึงอยากเจอกูไหม
มันไม่เกี่ยวกับการอยากเจอไม่อยากเจอหรอก
อ้าว มึงเก่งจริงๆมาเก่งบนเขา
พี่ต่อ รู้แล้วเขาไม่เก่งหรอกพี่ต่างคน
เขาอยู่กันมาเขารู้
โอ้อย่ามา
ต่างถ่ายพี่
อยากเก่งบนเขากูก็ไม่ยุ่งกับมึงหรอกมึงก็
ยุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม
พี่ต่อ
อย่ามายุ่งกับกู
ผมขอเนาะพี่
อย่ามายุ่งกับผม
มึงอย่ามายุ่งกับกู
ผมว่าพี่ เจ๊หมวยแกเมาแล้ว
ผมไม่ได้ถ่ายรูปพี่ปัญหาไม่ได้เกิดจากผม
ไม่รู้
มึงถ่ายไปแค่นั้น
เออ
เออ
แค่นั้นจบเขาก็อยากจะถ่ายมึงเหมือนกัน
จะมาด้วย
ก็ไม่ให้ถ่ายไง
กูเนี่ยผัวเมียน่ะถ่ายมาเลย
เขาไม่ให้ถ่ายก็ถ่ายไปแล้วพี่
ก็ผมไม่ให้ถ่ายไง
มึงถ่ายมาเลย
มันสิทธิ์ของผมไง
เนี่ยมึงถ่ายมาเลย
ก็ถ่ายไปดิ
แต่กูก็มีสิทธิ์ของกูที่จะถ่ายมึงไง
ไม่ได้ผมไม่ให้ถ่ายอ่ะ
คุยอะไรอ่ะถึงไม่มีสิทธิ์
อ่ะกูไม่ให้ถ่ายคุย
แล้วกูจะถ่ายอ่ะ
คุย
กูไม่ให้ถ่าย
แล้วเวลากูไม่ให้มึงถ่ายอ่ะ
แล้วมึงถ่ายคนอื่นอ่ะ
อ่ะมึงให้กูถ่ายไง
เอ้า
มึงให้กูถ่ายตอนไหน
แต่กูไม่ให้มึงถ่ายกูอ่ะ
แล้วเวลากูถ่ายมึง
โอ้ยมึงพูด
แล้วมันสิทธิ์ตรงไหน
แม่งเมาเลยไอ้เหี้ยนะแม่งเมา
มันสิทธิ์ของกูตามกฎหมาย
เออ
กูว่ากฎหมายมึงถ่ายกูบวกกูเพื่อเหี้ยอะไร
อ่ะมึงให้กูถ่าย
กูยังไม่ได้บอกเลยกูเพิ่งถ่ายบอกมึงเมื่อกี้นี่เอง
เอ้า ได้ยินบ่
กูก็บอกเมื่อกี้นี่เอง
เดี๋ยวเปิดดูก็ได้
กูก็บอกเมื่อกี้นี่เอง
ดำไอ้ขอกลับ
โอ้
ให้มึง
บ้าน
เอ้า
ถ่ายอ่ะ
ตอนนี้เหตุการณ์ปกติแล้วครับ
ไม่มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่จะมาหาเรื่องกูแบบนี้ไม่เอา
พี่เดี๋ยวไอ้ไปหาที่หลัง
กูไม่ได้หาเรื่องมึง
ไม่หาเรื่องอะไรอ่ะ
กูพูดตรงๆ
ไปหมวย
ใจเย็นๆโอ้
ไป
ไม่หาเรื่องอะไรแล้วกูหาเรื่องอะไรพวกมึง
พี่ต่อ บ้านผมพี่
กูไม่ได้หาเรื่องมึง
ผมขอแล้วกันเนาะ
ผมไม่
แล้วกูหาเรื่องอะไรพวกมึง
มึงอยาก ให้กูหาเรื่องใช่ไหม
มีเรื่องมีราวกูไม่อยากมีเรื่องมีราว
เอาผมไม่ได้หาเรื่องไง
มึงอยากให้กูหาเรื่องให้มึงใช่ไหม
กูไม่ได้อยากหาเรื่องให้ไม่ให้ใครหาเรื่อง
ถ้ามึงอยากมีมึงเงียบไปถ้ามึงไม่อยากมีมึงเงียบไป
เจ๊หมวย เจ๊หมวยผมขอหน่อย
อ้าว
มึง
ได้ไหม
แล้ว
จบไหม
พี่
คือ
เจ๊หมวยก็ไม่ฟังผม
กูแค่ถ่าย
คืออะไร
เลย
มึงเนี่ยเป็นไร
คืออะไรอ่ะ
อ่ะกูอยากถ่าย
ก็ถ่ายก็ถ่ายถ่ายกันต่างคนต่างถ่ายจบ
ว่ามึงเก่งมึงแน่อะไร
พี่ต่อเนาะ
ไอ้ดำ
กูอยากถ่าย
ผมขอเลยพี่จริงๆ
ไอ้เนียว
กูอยากถ่ายไงชีวิตของมึงอ่ะ
นะคนไม่อยากให้มีปัญหากันเลยพี่
เออ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมวะมันเก่งอะไรกันเนี่ย
ผมว่าดำ
ก็
เจ๊
มันไม่มีอะไรกันหรอก
ไม่รู้อ่ะ
พอ
เออต่างคนต่าง
กูไม่ให้ถ่ายอ่ะ
พี่ต่อผม
พอ
เออ
เฮ้ย
อะไรกัน
เออไม่ได้นิว
โถ่แก่งขี้หีอันนี้นะเก่งขี้หี
ต่างคนต่าง
พี่ต่อ
ขี้แตกกูนี่ยังไม่มีเลย
ผมไปแล้วพี่มัน กินเหล้าให้สนุกเลย
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
นักเลงลูกควย
อยู่ดีๆมาถ่ายจะมาถ่ายผมอ่ะเพื่ออะไร
ถ้าเรียกนักเลงลูกควย บอกให้
เดี๋ยวกูไหม
ไปเจ๊หมวย
ผมก็งงเจ๊ผัวเจ๊กับเจ๊น่ะเป็นอะไรเนี่ย
มึงไอ้เหี้ยไอ้
เออมันสดอะไรมันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวกูไหม
เออจบจบจบไปนะ
อ่ะกูไม่ให้ถ่ายอ่ะ
มันต้องมีคนเย็น
ถ้ามึงเด็กกับกูมึงไม่มีปัญหา
ถ่ายก็ถ่ายไม่ใช่เขาต่างถ่าย
อ้าวเดี๋ยวไหมล่ะ
อ้าวมึงกล้าไหมอ่ะ
ไอ้หยีมึงก็เป็น
ไก่
เข้ามาใส่กูเลย
เหี้ยอย่างนี้แหละ
ไอ้สัตว์ไก่กังมึงยังไม่กล้าเลย
มึงกล้าเข้ามาใส่มา
โอ้ยเฮ้ย
มึงกล้าไหม
ไอ้หยีกูบอกมึงแล้ว
อ้าว ไอ้เอ๋มึงกล้าไหมล่ะ
ไปมึงกลับบ้านหยี
ไม่เอา
แล้วมึงคิดว่าสวนไหม
ไม่เป็นไร
มึงกล้าไหมล่ะ
ก็ไม่รู้เออมาเมื่อกี้ก็จ้วงอ่ะ
มาสิ
กูอยากให้บนเขาแม่งระเบิด
กูให้มึงเล่นก่อน
ดูใครจะอยู่ได้บ้าง
มันอะไรเนี่ย
มันก็ต่างคน
มันคืออะไรอ่ะ
นี่ก็เงียบไปก่อน เงียบไปก่อน
ต่อ
มันคืออะไร
เออต่างคนต่างถ่ายที่
ก็ไม่รู้ไม่ให้ถ่ายผมไม่ให้ถ่ายไง
ความเมามันนี่แหละ
มันเป็น